หนึ่ง
สองสาม
เฮ้ย
เฮ้ย
สะพานเอาพันหนึ่งสะพาน
เฮ้ย
เฮ้ย วงในแม่งเลย
เป็นคนมีความเคารพเอออ้าวโอเคสวัสดี
กูชอบเลย เฮ้ยวันนี้มึงโดนท่ามวยอย่างเดียวเนี่ย
ได้เลือดได้เลือด โอเคสวัสดีครับผมอ้าววันนี้ครับผมเป็นวันดีครับผมวันนี้เรามีกิจกรรมมาเพื่อที่จะแจกเงินให้กับทุกคนที่อยู่ในออฟฟิศเลยน้องๆมาน้องๆมาทุกคน
มาเลยครับมาเลยครับ
มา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  อ้าววันนี้วันนี้นี่คือน้องๆออกมาแนะนำตัวหน่อยว่ามีชื่ออะไรกันบ้าง
สวัสดีค่ะ นุกค่ะ
โน
สวัสดีค่ะ กุ๊กค่ะ
กู มุงเนี่ยมุงไหมที่มุงเนี่ย
เฮ้ย
พี่บอล
นุกกุ๊กมุก
เดี๋ยวพี่บอลพี่บอลแล้วก็มีไอ้ไอ้เจมด้วยมีไอ้ชีพด้วย
อ่าก็คือเดี๋ยวเล่นหมดเลยเหรอ
เล่นหมดเลยทุกคนไอ้จื้อเอ้ยด้วยแนะนำตัวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ แนะนำตัวไว้แต่
ไอ้นิ้วไอ้นิ้วโอ้โหหายยังไม่หายมึงก็เข้าเลย
เอาตอกลงข้างเอวมันเลยนะ
ผมยืนเนี่ยครับ
เออใส่เกมมึงนำนำตัวไปไอ้เหี้ย
สวัสดีครับเจมส์ครับ
เอ้ยเฮ้ยชีพชีพไอ้เหี้ยหน่อยวะ
สวัสดีครับสุชีพครับ
เฮ้ อ่ะในคลิปนี้ก็ทุกคนรู้จักทุกคนหมดแล้ว
ครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยไปเฮ้ยไปกินก๋วยเตี๋ยวหน่อยซอยดีกว่าไป
ไอ้ไม่ใช่ดิวะเฮ้ย
ไม่ห้ามเพื่อนอ่ะกูผิดอะไรเนี่ย
มึงเบรกกันบ้างดิอ้าวโอเคและกติกาเราคือเราจะมีเป้าอยู่ข้างหลัง
นะครับปาเป้าเหรอ
ใช่เป้าไม่เล่นหนักมุกอะส่งให้แล้วเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยต้องสวัสดีครับแล้วเยอะมันห่างหายไม่ได้ลืมมุกหมดอ่ะเราจะมีเป้าอยู่นี้นะครับ
วันนี้
เป้านี้จริงแล้ว
ป้าย
เล่นเลือดเถอะนี่ อันนี้คือเป้านะครับผมเดี๋ยวมีเสิร์ฟให้ดูเป้านี้ก็จะมีตั้งแต่ ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท ห้าร้อย บาท และก็ หนึ่งพัน บาท
โอ้หาหนึ่งพันไม่เจอเลย
มันเล็กมากมันเล็กมาก
อ๋อก็คือจะยากหน่อย
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่มันเล็กมากที่ตามันเล็กมากมันนิดเดียว
ใช่
มันจะหายแล้วมันจะหายแล้ว
เชื่อไหมเวลามึงทักมันระแวงตลอดเลยเนี่ยพอแล้ว
โอเค
เป้าเจ็บใจ
โอเคโอเค
แล้วคำว่าคิดอ่ะ
อ่า
ออกกำลัง
อีกสองอันคือมีคิดกับออกกำลังถ้าคุณสมบัติได้คิดเปิดได้มาจะเป็นโจทย์คณิตศาสตร์
โอ้โห
บวกลบคูณหารในระหว่างในระหว่างบวกอยู่ก็จะมี ยมทูตคอยตีตึ๊ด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 
อ่ะแล้วถ้าบวกได้ได้เงินได้เงินไหม
ไม่ได้ไม่ได้ต้องคิดเลขใช้สมองกันหน่อยและอีกอันหนึ่งคือออกกำลังกายเปิดมาได้ท่าอะไรทำท่าตามมัน
โอเค
อ่าอาจจะเป็นนี่นี่อาจจะเป็นนี่นี่อาจจะเป็น
อันนี้ท่าอะไรวะ
ไม่รู้ออกกำลังกายแล้วแต่โอเคไหมพร้อมไหม
พร้อม
อ้าวไปดูกัน มาครับผมทุกคนก็พร้อมกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็จะเริ่มเกมแล้วคนแรกกันเลยดีกว่าใครพร้อม
เวงเวงเวง
กำลังหันครับอันนี้คือจุด mark นะครับผมในการยืนตรงนี้เท่านั้นห้ามขยับไปไหน
ครับ
ป้องเป็นคนแรกนะครับผมจะดูกันว่าป้องจะได้ดวงดีหรือดวงซวย
เอา
ไปป้องเข้าไหม
เอาเอาห้าสิบพอ
ได้
เราไม่ลบมาก
เฮ้ยจดด้วยนะจดด้วยนะมีคนจดดูดูอ่าหนึ่งเฮ้ย
ออกกำลัง
ออกกำลัง
โอ้โหคนเดียว
โอ้โห
ออกกำลังครับ
เออเออเออ
ใบแรกใบแรกเลย เริ่มต้นที่ท่านอนคว่ำ หน้ามองตรงไปข้างหน้าปลายคางติดกับเตียงจากนั้นเหยียดขาสองข้างให้ตรงชิดกันพร้อมเหยียดแขนสองข้างไปข้างหน้า
อ่ะมึงนอนคว่ำไปก่อนเดี๋ยวกูบอกให้ทำเขาเรียกว่าท่าซูเปอร์แมน
นอนคว่ำเริ่มจากการนอนก่อนคว่ำนอนคว่ำ
จากนั้นเหยียดขาทั้งสองข้างให้ตรงชิดกัน พร้อมเหยียดแขนเหยียดแขนทั้งสองข้างไปด้านหน้า
เออ
สูดลมหายใจเข้าให้เต็มปอดพร้อมแล้วยกขา
ยกขา
ยกขาและแขนขึ้นจากพื้นแล้วค้างไว้ประมาณสิบวินาที
เฮ้ย เหี้ยสิบวิเหรอ
ยกแขนด้วยนะ
หนึ่งสองสามไป
สอง สามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งสองสามไป
สี่ห้าหก
หนึ่งสองสามไป
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ท่านี้โหดจริง
โหดว่ะ
แล้วดันไปได้กับไอ้เหี้ยป้อมไงสัส
อ้าวโอเค
ต่อให้ต่อให้ต่อ
โอเคไปดูคนที่สองครับผมโอเคเอาพร้อมแล้วโยนเลยครับ
เฮ้ย
เฮ้ยออก
ไม่ได้ใกล้เคียงเลยสัตว์
ออกกำลังครับ
เอาแรกแหละ
แรก
ชกไปซ้ายขวาสลับกันสามสิบครั้งเฮ้ยโอ้ยสบายสบายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ล็อกไปแล้วครับผมล็อกไปแล้ว
ไปใครไม่รู้ไม่รู้ใครยังพลาด
อ่ะโอเคทุกคนจะไปกันมาโอ๊ยโอ๊ยมาโอ้โหไม่โดนเหี้ยเลยไปเก่งจัด
ไปกันไปตาอุ๊ดอุ๊ดละพันพันหนึ่ง
ไอ้นี่มันเก่งอุ้ยมันเก่งมันแม่นนี่เหมือนนักกีฬาเหมือนนักกีฬาเลยอ่ะ เฮ้ยเอามือไว้หลังด้วย
ไปต่อมาแหละ
ลำไหลเหลือเกิน
เอามือไว้หลังด้วย
เอ้า
โอ้ย โอ้ย
รู้สึกอึดอัดยังไงก็ไม่รู้
เอานะเอานะหนึ่งสอง
สาม เฮ้ย
ออก
ไม่มีใครแกล้งนะครับ
ไม่มี
ไม่มีใครแกล้งนะครับ
ไอ้เหี้ยทำไมออกกำลังออกเยอะจังวะ
เออไม่แม่นกันหนูมึงอ่ะยี่สิบบาทยังไม่ได้เลยละบาทอ่านให้อ่านให้อ่านให้
เก็บตัวทำตัวทำเลย
ห้าวินอัพซี
ถ้าวีอัพ
วีอัพวีอัพไอ้เดี๋ยวว่าเองไอ้เหี้ย อ่ะเริ่มต้นด้วยท่านอนราบเหยียดขาตามสบาย จากนั้นยกตัวคล้ายทำท่าซิทอัพเป็นรูปตัววี
อุ้ย กลางมุ้งกลางมุ้ง
กลางมุ้งกลางมุ้ง
ขาโต๊ะ
ด้วย อ่ะจากนั้นกลับสู่ท่าเดิมนับหนึ่งครั้งทำแบบนี้ยี่สิบครั้ง
โอ้
หนึ่ง
โห
เจ็ดแปด
แปด
เก้า
เก้า
ที่ตะคิวเด็ก
ขาด้วย
เร็ว
สาม
เร็วเร็ว
เก้า
เก้า เก้าเก้า
สิบเออ
เฮ้ยในกล้ามท้องในกล้ามท้อง
สองอีกแปดดิ
เฮ้ย
สิบสามไม่ได้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
สิบห้า
หก
เออสิบเจ็ดเออ
แปดเก้า
วุดวุดเลยอีกสองอ่ะวุดวุดเลย
เก้า
ทีเดียว
เดียวสุดขึ้นสุดเลยเออขึ้นสุด
โอเคไปดูคนต่อไปกันใครอ่าสบอลนะครับพร้อมไหม
พร้อม
โอเค
เริ่มแล้วนะครับ
เฮ้ย
มารยาทดีว่ะ
อยู่ดีก็ไปญี่ปุ่นใส่เฮ้ย
แล้วไอ้เหี้ยบอกเลขแล้ว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเหรอไอ้ที่หาย
มาพูดไงคิดนะครับกติกาคือเมื่อกูอ่านโจทย์แล้วเริ่มลมตีทันทีครับพร้อมแล้วเตรียมตัวฟังโจทย์ครับสองร้อยสามสิบสองลบหนึ่งร้อยสี่สิบห้าลบหกร้อยเจ็ดสิบแปดเท่ากับเท่าไหร่ครับ
ไป
เร็วดิ
ลบห้าได้ทำไง
นิยมนิยม
ยืมยืมสี่มายืมสี่มายืมสี่มาเดิมยืมสี่มาครบเต็มเร็วแปดลบห้าไม่ได้ยืมสี่มาแล้วก็ทบไปสิบเร็ว
เอาไว้ในใจเอาไว้ในใจ
มีทอดด้วย
กูกูไม่มีเหี้ยคิด
ปล่อยมึงตั้งใจเรียน ใส่เลขดิ
ไปเรียนเคยตั้งใจบ้างไหม
เออมีแต่ลบเนี่ย
เออลบอย่างเดียวเลยเนี่ยเอา
ยังไงยังไง
เราให้เขาเขียน
แรกก่อน
ลบให้ได้
สองลบห้าไม่ได้ยืมสาม
สองสามมาบวกสิบเป็นสอง
ลูกมึงเข้าเลยมึงบอลลูกได้
ไปถึงลูกแล้วหลังเป็นสิบสอง
ยอมแพ้เหรอ
เจ็บอ่าให้ใช้เครื่องคิดเลข
อันนี้เป็นสิบสองนะนี่ดู
เออ
เหลืออะไรลบเหลืออะไร
เขาสอนอยู่เนี่ย
ลบสี่เหลือเท่าไหร่สิบสองลบสี่เหลือเท่าไหร่แปดเหลือแปดเหลือแปดอันนี้เหลือหนึ่งแล้วลบหนึ่งเท่ากับอะไร
ก็ได้เลย
อันนี้
ไม่ตั้งใจเองอะไร
อันนี้อันนี้คิดเอง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ย
มันทำไม่ได้
ไม่ต้องมาพูดเยอะพูดเยอะไอ้จักรำ
เอาแปดไว้ในใจ
เออ
ช้าช้า
ช้าเนี่ย
อันนี้ลองลองลองใช้นี่เร็วขึ้นเขียนใหม่เขียนใหม่
เฮ้ยอันนั้นแหละเร็วแล้วกูว่านะเอออันนี้เร็วจะจบแล้วอันนั้นจะจบแล้วไอ้เหี้ย
อ่าศูนย์แปดเจ็ดก็หกเจ็ดแปด
มันไม่เอาแปดเจ็ดไปล่างมันง่ายกว่า
ห้าด้วยมีหนึ่งสี่ห้า
เจ็ดไปล่างมันก็เหลือบวกอันนี้มันต้องเป็นติดลบไง
เมื่อกี้
ติดลบ
ไม่มา โอ้โหผิดแล้วไอ้เหี้ยผิดแล้ว โอ้โห
นี่ไง
นี่คำตอบเหรอ
ใช่
เฮ้ยไว
คำตอบห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด
เอาห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด
ทำไม
ลบเห็นไหม
ไม่ติดลบ
เปลี่ยนตรงนี้
เนี่ยลบลบห้าร้อย
พี่ตรงไหน
อ๋อกูลืมเฮ้ยมันลบอะไรนะ ติดลบห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด
เออ
ลบห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดได้ยังไงวะ
เอ้าเหี้ยเอ้ยแม่งไม่ได้หาว่ากรรมการนี่อีกเนี่ยลบหกเจ็ดแปดปึ๊ชร้อยเก้าสิบเอ็ด
เถียงไหม
เถียงไหมแล้วเนี่ยมึงลงไปแต่กูว่าถ้าไอ้เหี้ยถ้าทำโจทย์อย่างนี้ไม่ได้
ไม่รู้อ่ะ
ถ้าทำโจทย์อย่างเงี้ยมันจะไม่ได้เชื่อกูไหม
เอา
จริงๆต้องใช้เครื่องคิดเลข
ไม่พอมีศูนย์ข้างหน้ามันคิดยังไงวะ
ใช่มันคิดยังไงอ่ะอ่าสมมติอย่างเงี้ยถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยอันนี้ถกกันเลยนะถกกันเลยเนี่ย
ถกกันเลยมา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 
สองสามสอง
เฮ้ยแบบพัดลมเปิดที่เฮียร้อนไปจัด
หนึ่งสี่ห้าเท่ากับแปดเจ็ดถูกไหมลบ
หกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปด
อ้าวเขียน
เฮ้ยทำไมมันได้ห้าร้อยเก้าสิบ
ให้กบฟาดมามามาไปไปโอ้โหไม่ได้ไม่ได้จะตอบพรุ่งนี้ไอ้เหี้ยอ่ะคนต่อไปอ่ะบิ๊กไปตามตามบิ๊กครับเหมือนเพลงเพลงสักอย่างนึงอ่ะ
ยี่สิบบาท
เฮ้ยเอาตังค์เอาตังค์ไปเอาตังค์ไป
เอาให้เลยเหรอ
ที่มันในหัว
จำไว้จำไว้เดี๋ยวโอนให้โอนให้
เดี๋ยวเฮ้ยไอ้บิ๊กยี่สิบบาท
เฮ้ยยี่สิบบาทได้จริงนะ
เฮ้ยต่อไปตาบิวครับ
ตัวดิวฮะ
ร้อยหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
เฮ้ยได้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 เฮ้ยหนึ่งร้อยบาท
เอ้หนึ่งร้อยบาท
อ่าจดไว้ดิวได้หนึ่งร้อยบาทนะครับผมคนต่อไปมาครับนี่คือเบบี้บอยนะอ่าเหยียบวันนี้อ่าเอาพร้อมแล้วเพี้ยงไปเลย เฮ้ย
ออกกำลังออกกำลังออกกำลังอ่าเตรียมตัวนะทำท่าดันพื้นทำท่าไปพื้นขาซ้ายกับขวาแทงเข่าไปที่ข้อศอกสลับกันสามสิบครั้ง
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
ไป
มาสามสิบครั้ง
เร็วกว่านี้
เร็วเร็วเลยสอง
เร็วเร็ว
กี่ครั้งเนี่ยเกิดเป็นอะไรท่านทหาร ยี่สิบเก้าสามสิบ
เออเกิดเป็นชายทหารแข็งแรง
เออ
ไปไปไป
ต่อไปใครมา
น้องมุกกี้นุกนุกกี้
ถ้าพร้อมแล้วไปเลย
เอาเงินนะเอาเงินนะได้เงิน
เฮ้ยเฮ้ยได้บาทต่อไปใครมา
กุ๊ก
กุ๊กกุ๊กอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปเลยเฮ้ยออกกำลัง
ออกเกินออกกำลังเนี่ยไม่มีใครได้พันเลยเหรอวะ
ชื่อท่าว่าท่าสะพาน
โอ้
เริ่มต้นที่ท่านอนหงายครับ
อ่า
ยืดตัวตรงวางแขนไว้ข้างลำตัวชันเข่าขึ้นแล้วแยกเท้าให้ห่างกับความกว้างของสะโพกจากนั้นค่อยๆยกสะโพกขึ้นอยู่หน้าเดียวกับหัวเข่ายกหน้าอกให้อยู่เหนือไหล่ค่อยๆหายใจเข้าออกสิบครั้งค้างไว้แล้วนับสิบวิอ่ะ
อ่าพี่พอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มันไม่หนักอะไรเลยอ่ะก็มันดูเบาๆ
ทำไมท่ามึงหนักจังวะ
ใช่
สุดท้าย ตอนกูจะตายเลยวะ
มันเผื่อไม่ลอยได้เลยเมื่อกี้เนี่ย
เออ
อะไรใคร
เยอะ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  เอาแล้วเป้งไป
ชอบเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลยเส้นเส้นเลยเส้น
เฮ้ย เหี้ยเลยเส้นเลย
เลยทำไมอ่ะ
เออเอาโอเคพอกระทืบก่อน
มึงเข้าใจกูยัง
มันได้ มันได้
ทำไมกูถึงคิดไม่ออก
ออกรับน้องโหดไม่เอาเลย
เอาไปเอาพันหนึ่งพันหนึ่งไหนเนี่ย
เฮ้ย ออกกำลัง
ไป
ถ้าแทงปลาไหลสิบห้าครั้ง
โอ้โห นี่แหละคนอาหารที่เราหมอไม่ทันไป
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เล่นหน้า ติดเล่นเลย
ไม่ใช่กรรมการผ่านเหรออย่างเงี้ย
เนี่ยส่วนเราสดสิบครั้งไป
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
โอเค อ่ะเอาไปใคร
เจม
ไอ้เจมาเจมาเอ้า
ตำรวจไปตำรวจไป
เป่าเนี่ยเป่าเนี่ยเป่าเนี่ย
ปากคม
ปากคม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิดคิดคิด
คิด
คิด เอาแล้วเอาแล้วแล้วมึงจะรู้ว่า
เอาไว้ก่อนครับ
โอเคพร้อมนะ
พร้อมครับ
หนึ่งสองสาม ห้าร้อยหกสิบแปด ลบสองร้อยสามสิบสี่ ลบ สองร้อยสิบสอง
หนึ่งร้อยสิบสอง
เออหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสิบสอง
เอายังเนี่ย
ไปไปเลย
เฮ้ยไวว่ะไวว่ะไวว่ะ ไวว่ะ
สองสองสาม
ถูกต้อง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิดูเนี่ยดูเนี่ยดูเนี่ย
มันง่ายอ่ะไอ้เหี้ยเลขบน
สามหลักเท่ากันลบเหมือนกันอ่ะต่อไปตาสัวชีพ
อ่ะแล้วแล้วไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ย หนึ่งร้อยบาท
ได้
เยอะก็ไม่ได้อ้าวหมดแล้วยัง
วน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 
ต่อไปตาป้องแล้ว
มาดูราวทู่กันครับผม มาโอเครอบสองครับผมเป้าเข้ามาใกล้นิดนึงนะครับผมมาดูว่าใครจะได้ตังค์ไปเท่าไหร่กันบ้างหรือใครจะออกกำลังกายหรือจะคิดนะครับผมโอเคครับผมคนแรกคือปกป้องนะพร้อมแล้วเฟี้ยงไอ้ป้องใกล้อย่างนี้มึงเอาให้ได้
ปาเลยปาเลย
ใช้สุดใช้สุดโน้มโน้มตัว
เออใช้เทคนิค
มึงโน้มไงโน้มแค่นี้นะ
เฮ้ย เฮ้ยได้
ไปไปไป ยี่สิบบาทแล้ว
มาต่อไปตากูอุ้ยพันหนึ่งยากเอาห้าร้อยไหม
ไปได้ได้
ได้ได้เยอะ พอเลย
ขอดองใหม่ขอดองใหม่
เก้าอี้ตัวตัวพันเจ็ด
มามาอันนี้เอาจริงกันนะ เฮ้ยห้าร้อย
ให้เบา
ห้าร้อย
ห้าร้อยห้าร้อยอ่าโอ๊ต
มาแข่งอุ้ย
เขาจะมาแข่ง
โอเคโอ๊ตโคตรช้าเลย
โอ๊ตอยากให้ออกกำลังอีกทีเปล่า
ตัวแข่งคือตัวเนี้ย
ออกกำลังไว้
เฮ้ย
เย้
เฮ้ยเราสองกันล้วนว่ะ
เฮ้ยตานี้คือตาตาแจกเลยตาแจกเลยแต่เนี่ยตาเปียกเลย
สะพานเอาพันหนึ่งสะพาน
เฮ้ย
เขาตั้งใจเขาตั้งใจกูเห็น
ตั้งใจคิดเหรอตั้งใจคิดอ่านอ่านจบตีเลยนะ
โอ้ยเกมร้องหูเลยไอ้จัด
เฮ้ยง่ายง่ายง่าย
รอเลย
ถึงซ้ำเจ็ดร้อยหกสิบสี่บวกนี่
เฮ้ยบวกเว้ยบวกง่ายเว้ย
สามร้อยยี่สิบสี่บวก
เฮ้ยบวกเว้ยง่ายเว้ย
สี่ร้อยยี่สิบแปดไป
บวกสี่ร้อยยี่สิบแปดนะ
บวกสี่ร้อยยี่สิบแปดบวกสี่แปด
บวกสี่ร้อยยี่สิบแปดอันนึงอะไรนะ
สี่ร้อยยี่สิบแปดสี่สองแปด
สี่สองแปด
เร็วเร็วเอาได้เอาได้
เอา
เออไปไงต่อ
โอ้ยนี่
ไปไงต่อ
หนึ่งห้าหกหนึ่งห้าหนึ่งหก
ถูกต้องครับนี่แหละนี่คือสมองของเขาแท้ๆจริง
น้องเขาเรียนมาแล้ว
อะไรได้คิดเลขสอง
เอาไปรีบมาเอาได้นะเว้ย
บิ๊กเอาตังค์บิ๊กเอาตังค์พันหนึ่งพันหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเอาเกินอ่ะ
ดีดีทำดีขาขาซ้ายดิขาซ้ายนำ
รีบไปจบจบไป
ซ้ายนำดิ
เออมา
รอไว้รอท่าก่อนค่อยเต้น
เอาร่างกายนะ swimmer สิบห้าครั้ง
นอนนอนตีขาไอ้ตีขาเลยตีขา
นั้นมวยวัด
อ่ะหนึ่งห้าเหี้ย
สองสาม
คุณว่าไม่เป็น
ห้าหกเจ็ดแปด
เก้าสิบ
โอเค
สิบห้าใช่ไหมพี่ชาย
จะจะจมแล้วเนี่ย
สี่สิบห้าโอเค
มึงตายตั้งแต่มึงโดดลงไอ้เหี้ย
จริงเที่ยมจมน้ำตายหรอ
พร้อมแล้วเอาหนึ่งพันนิ้ว
ไป
ลองไป
บัก
เฮ้ย
ซิทอัพสิบห้าครั้ง
โอ้ยได้เหรอ
เอาเอาแค่คอขึ้นก็พอไม่ต้องเอาขาเออ
เอาของขึ้น
ไม่มันใช้เดี๋ยวกูจับให้เอามามันต้องจับอันนี้ไว้
เฮ้ย
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ไปไป
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสอง
สองมาแต่ได้
สามสามสามสี่สี่อะไรกูช่วยจะได้เลยง่าย
แต่พอแต่พอ
ๆพอเลยเร็วๆ
รัวรัว
หกเจ็ดเก้าสิบเหมือนดูหนังเอ็กซ์ไง
เอาแยกคนละใบเอาเงินเอาเงินอยากอยากให้เงินเงินเยอะเออ
เฮ้ย
เอาละมึง
สามร้อยยี่สิบสี่
สามร้อยยี่สิบสี่
บวกสองร้อยสิบสาม
บวกบวกง่ายอยู่
บวกสองหนึ่งหนึ่ง
ไป
เท่ากับไปไปไป
เจ็ดร้อยสี่สิบ
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาไปเอาไปสอนพิเศษที่บ้าน
ไปไกลต้องตีไป
ไม่ใช่คนเก่งเว้ยไปคนละไปนี่ไง
เอาแล้วไป
เฮ้ยแล้วเก็บของรอ
เล็กๆน้อยๆยี่ทีละยี่นะ
อ้าวคนละไปเราชั้นบนใช่ไหม
ใช่
เหรียญห้าร้อยเลยไปไป
เฮ้ย
ออกกำลัง
กำลัง
เชียร์ไม่ได้เดียวเอง
นิดเดียว
มาออกกำลัง
นี่เอง
วิ่งอยู่กับที่สองนาที
โอ้โห
เอาเอาสามสิบวิพอ
สามสิบวิอ่ะสามสิบวิ
แต่วิ่งเร็วๆนะ
วิ่งเร็วสุดนะหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
สองเร็วอีก
สาม
วิ่งได้
สี่
วิ่งได้
ห้า
ตัว
โอ้โหแล้วมา
มาแล้ว
แล้ว
ไอ้เหี้ยพอน้องจะตายเลยไอ้เหี้ย
มาต่อไปอะไร
เจอเจอ
เจอเจอไป
เจอ มาแล้วไอ้เจอ
เปิดก่อนด้วยเหรอเปิดก่อนนะเปิดก่อนก่อนนะ
เคยได้ยินว่าเปิดก่อนเสียเปรียบ
โดนตลอดลุ้นเปิดเขาก่อน
พร้อมแล้วไปเฮ้ยออกกำลัง ไหนอะอยู่ไหน
ได้อยู่แล้วมาเอาไม่มีใครได้เงินเลยเว้ย
ลุกนั่งยี่สิบครั้ง
โอ้โห หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
อุ้ยหล
สอง
โอ้โห
สามสี่
หนึ่ง
อันนี้สิบเอ็ดนะ
เอาหยุดฟาดหยุดฟาดหยุดฟาด
สองสาม
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
อีกทีนึง
ยี่สิบ
เอา
เอาแล้ว เฮ้ยเปิดเพื่อนกูอ่ะเฮ้ยเปิดเพื่อนกู อ้าวคนต่อไปใคร
สำรวจสำรวจ
เออ
เออ
เอาพันหนึ่งนะให้จริงนะเนี่ย
โอ้โห
ยืนยืนให้ถูกยืนให้ถูก
เฮ้ย
อุ้ย
ออกกำลัง
ออกกำลัง
ไม่ได้ไม่โดนเลย
ไม่โดนเลย
ไม่โดนไม่โดน
ไม่เสียออกกำลังไงเออออกกำลังออกกำลัง
ใช่นะเอาออกกำลังก็ได้ครับ
เดี๋ยวชีวิตน้อง
ทำท่าจัมอัพ
ไอ้นี่ไงแบบว่า
โอ้สิบห้าครั้ง
เฮ้ยทำได้อยู่แล้ว
ห้าครั้ง
ห้าครั้งไป
หนึ่งอุ้ย โคตรปวด
สี่
โอ้ย
เร็ว
กบชัยโย
อีกห้าอีกห้า
ห้า
กบชัยโย
เจ็ด สอง
ไอ้ที่นี่ตีสามไอ้ที่นี่โอนโอนมาใครเพื่อนเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยท่าโคตรเฉียดตะปาดเลย
เอาคนไปใคร
เทพเทพ
ไปน้องเอาห้าร้อยยี่มึงเห็นห้าร้อยไม่นานร้อยพอแล้วเอา
เที่ยวพันหนึ่ง
เฮ้ยมักน้อย
ไอ้พวกนี้มันค่อยๆเก็บเรื่อยๆไหม
ร้อยยี่ร้อยยี่
ไอ้ชีพนี่กะเพราไข่ดาวสองกล่อง
ตามหมดยัง
แล้ว
ไอ้นะไอ้นะไหนวะ
เฮ้ยเอา
มันคง
เฮ้ย
มันคงด้วย
ไอ้เหี้ยเพลงเพลงต้องขึ้นเลยเพลงเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยบาทเฮ้ย อ่ะหมดยังทุกคน
แล้ว
พอแล้วพอแล้วเหงื่อแตกเหงื่อแตกมาแล้วเฮ้ยของมั่งได้ไหมได้มั้ง
เฮ้ยให้สองดอกเลยนะเออให้ให้ให้สองครั้ง
อ่ะ
อ๋อ
ยืนยืนดีๆดิยืนดีๆตะวันดูนี่ดูดีดีเออ ยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบ
อ่ะยี่สิบ
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรบอกก่อน
ต้องบอกทำไมอ่ะบอกทำไมอ่ะไม่เกี่ยวต้องบอก
ก็บอกว่ามึงแม่นมึงก็บอกดิมึงก็บอกดิ
พันหนึ่ง
เอา
อ่า
การเหนือวะ
อ่าออกกำลัง
ควบคิดไปด้วยเนี่ยมันชนกัน
ออกกำลังไปด้วย
สสควอตยี่สิบครั้ง
สควอตยี่สิบครั้งแล้วก็เลขอะไรขอให้บอกด้วยครับ
คิดเลขไปด้วย
มันควบมันควบเหรอ
มันควบ
ควบตรงกลางพอดีคิดบวกออก
สควอตได้ยี่สิบครั้งนะ
สี่เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
ลบ
ลบด้วย
ลบลบลบ
ด้วย
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
เฮ้ยง่ายอยู่
แล้วก็ลบสองศูนย์เจ็ดถ้าพร้อมแล้วเริ่มสควอตด้วย
สควอตยี่สิบครั้งสควอตหนึ่งสองสควอตสามสควอตสี่สควอตห้า
บอกแล้วไม่ได้หรอก
สควอตเจ็ดขอต่อแล้วเหี้ย
ไม่แดง
ไม่แดงชักแล้ว
บอกแล้วมึงทำไม่ได้หรอก
ไม่ใช่
มึงเข้าใจมึงยัง
เข้าใจแล้ว
ไม่มีเวลานั่งกินหรอกไอ้สัส
อ้าวแค่นี้ก็พอแล้วเดี๋ยวเอาเงินใครได้เงินไปเดี๋ยวจะโอนให้หมดนะครับโอนจริงๆด้วยอ้าวโอเคผมก็ชอบคลิปอย่างนี้นะผมไลค์แชร์ครับแชร์โอนหน้าด้วยครับผม
ครับ
ซื้อสวยอะไรที่ไอช็อปมีเยอะมายลายใหม่เดี๋ยวอาจจะมาด้วย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอเคครับผมวันนี้โอน่าขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ